สวัสดีครับคุณผู้ดู คุณกำลังอยู่ในช่อง Board Korn Norn และนี่คือรายการเสวนาครับ วันนี้จะมาคุยเรื่องราคาบอร์ดเกมนะครับ อดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคต ซึ่งผมคิดว่า ตัวของบอร์ดเกมนะครับ Dungeons Dragon เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ดีนะครับ และช่วงนี้ผมกำลังหาทางจัดการกับมันให้ได้ครบนะ ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังว่า ในมุมของผมมันเป็นยังไง แล้วก็เอาตัวของ Dungeons Dragon เนี่ยเป็นเหมือนโมเดลให้เป็นตัวอย่างแล้วกันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับวงการบอร์ดเกมไทยแล้ว ตอนเนี้ยราคามันเป็นยังไงนะครับเล่าให้ฟังก่อนเลยว่านี่คือ Dungeons Dragon The Board Game ไม่ใช่ตัว RPG นะครับ แต่ว่าเขาจะเอาเนื้อเรื่องใน RPG เนี่ยแต่ละแคมเปญเนี่ยมาทำเป็นบอร์ดเกมครับ โดยที่มันก็จะจบในกล่องนะ แต่ว่าเล่นข้ามกล่องได้เพราะว่าใช้กลไกเดียวกัน แล้วก็ตัวละครเนี่ยมันก็สลับกล่องได้นะ ดังนั้นมีหลายกล่องก็มีตัวละครให้เล่นมากขึ้นนะครับ เริ่มต้นเนี่ยสมัยก่อนก็คือใช้ Wizards of the Coast เนี่ยเขาสร้างเองเลยนะครับ ก็คือจะเป็นกล่องที่เป็นตัวอักษรสีแดงอย่างนี้เนาะ จะมี Legend of Drizzt นะครับ แล้วก็จะมีCastle of Ravenloft กลองบางอีกนี่นะครับ ช่วงหลังเนี่ยก็คือให้ WizKids มาทำต่อนะครับ ก็จะเห็นจะเป็น ตัวอักษรสีขาวเนาะ Dungeons Dragon นะครับ ก็คุณภาพดีขึ้น แล้วก็ราคาก็แรงขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งบางกล่องเนี่ยก็หายไปนาน เพิ่งกลับมา อย่างเช่นTemple of Elemental Evil นะครับ แล้วก็ Tomb of Annihilation เนี่ยก็เพิ่งมา ตัวนี้ก็เพิ่ง reprint ไปนะครับ คือ WizKids เนี่ยมันมาแต่มันมาน้อย แล้วมันก็หายนาน แต่มันก็มาอีกเรื่อยๆนะ ดังนั้นก็คือช่วงที่มันมารีบซื้อไว้ก่อน ก่อนที่มันจะหายไปอีกนะ แล้วก็ของเก่าเนี่ย มันหายไปนานมาก เพราะผมไม่แน่ใจว่า Wizards of the Coast เนี่ยเขาจะยัง reprint หรือเปล่านะครับ ในต่างประเทศเนี่ยยังเห็นในเว็บไซต์ยังขายอยู่ ก็คือมันไม่ได้หายาก ยกเว้น Drizzt นะ Drizzt เนี่ยก็คือเอา out of print ละตอนนี้นะครับ แล้วก็ Wizards of the Coast เนี่ยโดยพื้นฐานผมเห็นว่าเขาก็ ขยัน reprint อยู่นะครับ อย่างอื่นนะ แต่นี่มันหายไปนานก็เลยไม่รู้ว่าเอาไงดี คราวนี้ถามว่าทำไมถึงไม่หาก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือมันเยอะเว้ย <laughs> แล้วก็มันเยอะแล้วรู้สึกว่าเราจะเข้ามาเต็มตัวดีไหมนะ blah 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 เราก็พยายามเต้นเต้นรอจังหวะแล้วไม่เข้ามานะ แล้วช่วงเนี้ยวงการมันกำลังเหมือนกับ Dungeons Dragon มันมา มันแรงแล้วมันดังคนสนใจเยอะนะครับ อันนี้เพิ่ง reprint แล้วก็ซื้ออยู่แล้วแหละ แต่ว่าอันนี้คือแบบว่า เรากลัวเว้ยว่าสุดท้ายมันจะหายาก ถ้าเกิดมันดังขึ้นมา มันจะหายากก็เลยหาไว้ก่อนแล้วกัน ก็โชคดีว่าไปหา resale มาแล้วก็ได้ราคาที่แบบ รับได้นะครับ คราวนี้ ถามว่าทำไมต้องลังเลในเรื่องของการหาราคา resale ใช่ไหม มาให้ดูอย่างนี้ก่อนนะครับ นี่คือเกมที่เมื่อนะครับ ให้ดูนี่ก่อนเดี๋ยวนะ นี่ นี่ครับ นี่คือโพสต์ของลาลาเล่น อุ้ย เดี๋ยวนะ นี่คือลาลาเล่นเมื่อปี 2014 ก็คือเกือบ 10 ปีที่แล้วนะครับ เขาขายเกม นี่เลยนะครับ ที่เรากำลังพูดถึงอยู่นะ ขายในราคา 2,888 นี่คือราคา ที่ประกาศขายในไทยนะราคาแบบราคาป้ายในไทย 2,880 แล้ว 2,900 แล้วกันคราวนี้มาดู Amazon นะครับ ตอนนี้นะครับ ราคาที่53เหรียญเขาบอกว่าราคาเต็มคือ65เหรียญแต่นี้เขาลดราคาให้เว้ย ตีเป็นเงินไทยคร่าวๆก็ประมาณ 2,000 อ่ะบวกลบ ก็จะเห็นว่าราคาป้าย ถ้าเกิดคุณนึกภาพคุณอยู่ในอเมริกานึกออกไหมคุณซื้อในราคา 2,000 แต่คุณซื้อในไทยราคา 2,800 3,000 อะไรเงี้ย ให้ดูอีกกล่องหนึ่งนี่กล่องนี้ มันยังอยู่ในร้านเล่นนะครับ อาทิตย์ก่อนนี่เองแต่ผมสุดท้ายผมตัดสินใจซื้อแล้วก็ติดต่อไปแต่ว่ามันขายไปแล้วนะครับก็เลยพลาดไปแต่สุดท้ายก็ได้มือสองมา ราคานี่มันจะไม่ตรงกันเห็นไหมนี่คือราคาเมื่อ10ปีที่แล้วนะคุณจะเห็นภาพว่า ราคาบอร์ดเกมในไทยราคามันจะแพงเกินป้าย ซึ่งมันค่อนข้างแปลกเมื่อเทียบกับผลิตภัณฑ์อื่นถูกไหมคุณนึกภาพว่าคุณแบบมีกล้องถ่ายรูปนะครับเปิดตัวใหม่ราคา 25,000 เว้ยแล้วคุณไปซื้อที่ร้านนะครับคุณเข้าไปในเว็บFacebook แฟน ของร้านก็ได้นะครับ ร้านค้าต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณก็ต้องเจอไอ้กล้องตัวนั้นน่ะมันขายในราคาจะแบบ 24,000 22,999 หรืออะไรก็ตามแต่มันจะไม่แพงเกิน 25,000 ที่ประกาศที่เว็บไซต์หลักถูกไหม แต่ว่าในลักษณะบอร์ดเกมของไทยเมื่อ10ปีที่แล้วนะครับราคามันเกินจากป้ายไปเยอะเว้ยถามว่ามันเกินจากป้ายเพราะอะไรนะครับอันนี้คือราคาของต่างประเทศ53เหรียญถูกไหมแต่ว่าถ้าคุณกดสั่งเองจากต่างประเทศคุณจะโดนค่าส่งแล้วก็โดนภาษีเว้ย ซึ่งผมลองกดดูแล้วนะครับภาพรวมของเกมนี้เว้ยมันก็ไปอยู่ที่ 3,300 3,300 เท่ากับที่ร้านเล่นขายเลยนะครับ ดังนั้นน่ะ มันจึงถ้าพูดตามตรงก็คือร้านค้าเขาก็ต้อง จัดการในเรื่องของการขนส่งแล้วก็ภาษีให้เรานั่นเองนะครับมันก็เลยเป็นราคาที่แบบว่าเป็นราคาที่เขา ต้องประมาณนี้แหละก็คือให้ราคาเท่าคุณกดเองอ่ะแต่นี่คือในเวอร์ชั่นที่เขาบริการให้คุณคุณไม่ต้องมาวุ่นวายในเรื่องของการกรอกที่อยู่การตัดบัตรเครดิตนะครับการมาลุ้นว่าจะขนส่งวันไหนส่งหรือยังส่งแล้วหายหรือเปล่าแล้วเข้าประเทศแล้วคุณจะมีปัญหาในเรื่องของภาษีหรือเปล่าเนาะ ทุกอย่างจบหมดครับของอยู่ในร้านในไทยแล้วคุณแค่จ่ายตังค์แล้วก็ได้ของเลยนะครับก็คือเป็นหน้าที่ของพ่อค้าคนกลางนะเป็นคนแบบขนส่งจัดเกรดคุมคุณภาพ preserve blah blah ก็ว่าไปนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าในสมัยนี้ราคาเนี้ยมันก็จะแบบ ไม่ใช่ราคาปกติแล้วนะเพราะว่า ตอนนี้นะครับเวลาผ่านไปคนเล่นบอร์ดเกมมากขึ้นตลาดกว้างขึ้นนะครับมีผู้ค้าคนอื่นเข้ามาตัดราคาแข่งกันด้วยก็ทำให้มันเปลี่ยนไปนะครับผมโชว์ภาพไม่ได้แต่สรุปว่าราคาของDungeons Dragon 3 กล่องนี้นะก็คือ กล่องมังกรแดงนะครับกล่องดริสแล้วก็กล่อง ดูหน้าตัวเองเฉย แล้วก็กล่อง เรนอฟนะครับ3กล่องเนี่ยราคานะครับในไทยตอนนี้นะครับจะอยู่ที่ 2,900 บาท 2,000 ไม่ใช่สิโทษทีพูดผิด 2,090 บาท นี่คือจาก distributor อีกเจ้าหนึ่ง 2,090 บาท นี่คือราคาป้ายเลยนะ นั่นหมายความว่าเขาขายให้กับร้านค้าในราคาส่ง มีส่วนลดไปอีกประมาณ 30-40 กว่าเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าตีคร่าวๆแล้วกัน สมมติว่าลดไป 40% เว้ย 2,000 ลด 40% ก็เหลือประมาณ 1,000 1,200 เท่ากับว่า จากเกมที่เคยขายในไทยราคา 3,000 นะครับ ที่คุณต้องซื้อในราคา 3,000 นะ 3,300 นะ เหลือราคาที่ร้านค้ามาขายได้ในราคา 1,400 และเขาก็ต้องมีเพิ่มส่วนนิดนึงเนาะเป็นกำไรเขาอาจจะเหลือพันอาจจะขึ้นเป็น 1,600 1,700 แต่ก็คือจาก 3,000 กว่าเหลือ 1,000 กว่าบาทนะครับ นี่คือความต่าง และความต่างนี่คือความต่างที่สัมผัสได้ เพราะว่านี่คือเกมเดิมล้วนๆเลยเว้ยนึกภาพคนที่คุณซื้อเกมกล่องนี้ไปเมื่อ 10 ปีก่อนอย่างเงี้ยคุณโดนราคา 3,000 คุณมาซื้อวันนี้นะครับ ถ้าเกิดมันมีของนะ มันเหลือพันอาจจะ 1,500 อย่างเงี้ยคือลดไปครึ่งหนึ่งครับ มันหายไปตังค์เพิ่มลดไปครึ่งหนึ่งถูกมากเลยนะ ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่มันเกิดความเปลี่ยนแปลงในรอบ 10 ปีครับ เพราะอะไรครับ นั่นแหละ ก็เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือเราคนซื้อมันมากขึ้นใช่ไหมมันเปลี่ยนตรงนี้ไปนะครับ ซึ่งไอเนี้ยมันเป็นเกมที่แบบมันเหมือนเดิมไงผมก็เลยลังเล เพราะว่าตอนแรกผมกังวลว่าผมจะรอดีไหมถ้ารอก็ได้ราคาใหม่นะ แต่ถ้าเกิดว่านั่นแหละไม่รู้ถ้าเขาจะ reprint หรือเปล่า เพราะว่า Wizards of the Coast มันก็หายไปนาน ถ้าเกิดมันไม่ reprint ขึ้นมาก็คือหายยาวเลย ถ้าเกิดว่ามันแบบคนเกิดฮิตขึ้นมาต่างคนต่างหาอย่างนี้เนาะเราก็ไม่สู้ราคาหรอกนะครับมันก็ผ่านไปนะ แต่ว่า เล่านิดนึง มันมีเกมประเภทครับ ก็คือเกมที่มันไม่ reprint ก็คืออย่างเช่น Arkham Horror นะครับ Second Edition Board Game นะอันนี้ก็คือ มันชัดเจนแล้วว่า Fantasy Flight เขาเปลี่ยนนะครับเวอร์ชั่นใหม่ขึ้นมานะครับ ดังนั้นของเก่าเขาก็จะไม่มีการ reprint ผมเนี่ยหาได้ตัวนี้นะครับ แล้วก็รวมกับกล่องเสริมทั้งหมดนะครับ ราคารวมกันแล้วเนี่ย เขาขาย resale นะครับ ในราคาที่ต่อให้คิดที่ราคาปกทั้งหมดนะครับ มันก็ยังแพงกว่าเว้ย อีกนิดนึง แต่ผมก็ยอมซื้อนะเพราะผมรู้สึกว่าโอเค ผมชอบมัน แล้วก็อยากจะได้ครบมานานแล้วนะครับ ก็จบปัญหาไปเรื่องหนึ่งก็คือใช้เงินแก้ปัญหาซื้อ resale มานะครับ อันนี้ชัดเจนว่าคุณไม่มีทางหาราคา reprint ใหม่ได้แล้วเพราะมันไม่มีแล้วนะครับ ก็ยอมจ่าย แต่เนี้ยก็คือมันยัง reprint ไง ทีนี้ กลับมาที่คำถามเรื่องของ คุยเรื่องของอันนี้แล้วกันเนาะเรื่องของราคาที่เปลี่ยนไปนะครับจากอดีตถึงปัจจุบันในเมืองไทยผมมองว่าราคาตอนนี้เป็นราคาที่น่าสนใจมากเว้ย น่าสนใจมากไม่ใช่แค่ราคาป้ายนะครับที่เอาเข้ามาแล้วมีส่วนลดทำให้ร้านค้าเนี่ยทำราคาได้ดีขึ้นพูดง่ายๆคือว่าราคามันถูกกว่าราคาป้ายเว้ยแต่ว่าซ้ำไปอีกหนึ่งดอกครับก็คือนี่คือช่วงที่เรียกว่า Red Ocean แล้วกันนะทางการตลาดนะครับก็คือ มันเกิดจากผู้ค้าเนี่ยแข่งกันลดราคา เนื่องจากว่าไอ้พวกบอร์ดเกมพวกนี้เนี่ยไม่ว่าคุณซื้อร้านไหนอ่ะมันก็หน้าตาเหมือนกันหมดแหละครับเพราะมันก็มาจาก publisher เจ้าเดียวกันเนาะมันไม่ได้มีความต่างอะไรนะครับ ดังนั้นช่วงนี้ถ้าเกิดคุณก็จะเห็นว่าใน Shopee หรือแอปต่างๆเนี่ยที่เขาแข่งกันเนี่ย ก็จะมีร้านที่เขาลงราคาแบบถูกมากถูกแบบ ถูกแล้วถูกกว่าชาวบ้านแล้วนะครับแล้วคุณสามารถใส่โค้ดลดลงไปได้อีกเว้ย ซึ่งผมถามร้านอื่นที่เขาแบบว่าเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไปสั่งจาก distributor เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเขาสั่งได้ในราคาถูกกว่าน้อยหนึ่งนะเพราะว่าเหมือนกับว่าถ้า volume เขาได้ไม่เยอะเงี้ยเขาก็ทำราคา เพราะคือถ้าเกิดว่าร้านไหนสั่งเยอะเขาจะได้ส่วนลดเยอะ ถ้าร้านเล็กเนี่ยเขาได้ส่วนลดไม่เยอะนะครับ บางร้านเขาบอกว่าเขาไม่สั่งจาก distributor แล้วนะเขารอสั่งจาก Shopee เหมือนกันเว้ยเพราะว่าเขาไม่ได้สั่งเยอะไงเขาแค่สั่งมาเล่นเองอะไรเงี้ย คุณนึกภาพว่ามันถึงขั้นนั้นแล้วถึงขั้นที่แบบว่าราคาใน Shopee อ่ะมันถูกจนแม้แต่คนที่จะมีสิทธิ์ไปซื้อราคาส่งอ่ะ ยังรอซื้อใน Shopee เลย มันเป็นราคาที่แบบว่า มันเปลี่ยนจาก อดีตไปเยอะมากนะครับ ตรงจุดเนี้ย ก็ถกเถียงกันแหละว่าแบบเอ้ยร้านค้าจะอยู่ไม่ได้นะแบบถ้าเกิดมันอย่างเงี้ยคือแบบแข่งกันเรื่องราคาเนี่ยสุดท้ายร้านจะตายหมดอะไรอย่างเงี้ยแต่ฝั่งนึงก็ถกเถียงแหละเขาก็บอกว่าแบบว่าไม่จริงหรอกในเมื่อสินค้าเหมือนกันแล้วก็ร้านอื่นเขายังอยู่ได้แล้วเขาไม่เจ๊งอ่ะแล้วร้านคุณเจ๊งอ่ะมันแปลว่ามันไม่เกี่ยวกับแสดงว่าราคาที่แท้จริงมันยังไม่เกิดขึ้นไงมันยังไม่แสดงออกมาเพราะว่าถ้าเกิดร้านอื่นอยู่ได้มันแปลว่า ราคาเนี้ยคือราคาที่เป็นจริงนึกออกไหมเป็นราคาที่เกิดขึ้นได้อะแค่คุณบริหารไม่เก่งเองแล้วก็ทำมันเจ๊งอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้แล้วแต่ผมไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงปัจจุบันอ่ะผมมองว่าราคาตอนนี้ผมเจอ ความ เรียกว่าไงดี เจอร่องรอยแล้วกันให้เห็นชัดนะครับว่า ราคา ที่ เกิดขึ้นในต่างประเทศกับราคาในไทยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะตรงกันใน หลายๆ publisher นะ เนื่องจากว่าบอร์ดเกมเป็นหนึ่งในสินค้าที่ publisher มันเยอะนะครับมันก็มีโอกาสประมาณหนึ่งที่บางค่ายมันก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าภาพรวมที่เห็นเนี่ยก็จะเห็นภาพว่า มันคุ้มค่าขึ้นเยอะแล้วมันคุ้มค่าขึ้นเยอะแล้ว สำหรับผมอะผมไม่ได้สนับสนุนให้คุณเนี่ยต้องซื้อบอร์ดเกมให้เยอะขึ้นเพราะว่ามันถูกนะ ถ้าเกิดเป็นเกมที่คุณไม่ได้เล่นนะครับหรือเป็นเกมที่ มันไม่มีเวลามันอะไรก็ตามนะครับมันไม่คุ้มค่าอยู่แล้วถ้ามันไม่ใช่ของที่คุณสนใจนะครับ แต่ว่าในกลุ่มของคนที่สนใจถูกไหมปกติคุณซื้อเกมประเภทนี้ได้อาจจะแค่2กล่องแต่ตอนนี้คุณจ่ายเงินเท่าเดิมคุณได้แบบ4กล่องอย่างเงี้ยก็ถือว่ามันคุ้มค่าแล้วก็เป็นช่วงที่ผมมองว่า น่าสนใจที่จะซื้อบอร์ดเกมนะครับถ้าเกิดว่าคุณรู้แนวของคุณแล้วคุณมี เป้าหมายชัดเจนนะว่าคุณต้องการที่จะเก็บเซตไหนคุณต้องการที่จะไปทางไหนนะครับผมก็มองว่ามันน่าสนใจ หนึ่งในสิ่งที่อยากจะคุยมากๆเลยก็คือเรื่องของการซื้อของ resale เว้ย มาเล่าให้ฟังนิดนึงว่า แต่ก่อนอ่ะผมรับไม่ได้เลยนะกับการซื้อของ resale คือคุณอย่างเช่นนะครับกล่องนี้ผมได้มาพูดราคาแล้วกันนี่คือโรมันเรวนอฟนะผมได้มันราคา 2,000 เว้ย 2,000 อ่ะผมชั่งใจนะเพราะผมรู้สึกว่าเฮ้ย ผมมีโอกาสที่จะซื้อได้ในราคา 1,400 หรือถูกกว่า 1,400 ถูกไหมเพราะว่าแบบว่าราคาตอนนี้ราคาป้าย 2,000 น่ะดังนั้นแบบมีส่วนลดแล้วก็เหลือ 1,400 ดิอะไรเงี้ยแต่ผมมองใจคนที่เขาขายต่อผมมา เพราะเขาซื้อในราคาอาจจะ 2,800 หรือ 3,000 ถูกไหม ดังนั้นเท่ากับว่าเขาก็ลดราคาให้ผมไปแบบเยอะแล้วอ่ะ ดังนั้นอ่ะ นี่คือหนึ่งในเหมือนกับเป็นกับดักชีวิตผมเหมือนกันนะก็คือว่าพอเป็นเกมเก่าที่ราคามันสวิงแล้วมันถูกลงเยอะอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า ไม่อยากซื้อในราคาที่แบบมันเกินป้ายอ่ะแต่ก็ลืมคิดไปว่าเมื่อ10ปีที่แล้วนะครับราคานี่คือราคาป้าย หรือว่าแม้กระทั่ง Mage Knight Ultimate Edition นะครับตัวเนี้ย พอราคาตอนนี้เหลือเท่าไหร่ 3,000 กว่าบาทถูกไหมเราเคยซื้อกันในราคา 5,000 กว่าบาทมันแบบมันเปลี่ยนเยอะมากเนาะแล้วก็ของก็ดีขึ้นด้วยนะครับก็น่าจะเข้าเร็วๆนี้ไม่ใช่สิเข้าไปแล้วเนาะแล้วก็ก่อนอะไรอย่างนี้จะมีไอตัวนี่ Clash of Culture นะครับก็กำลังจะเข้านะของ WizKids เหมือนกันเลยราคาก็ลดลงมาเยอะเลยนะครับ ก็น่าสนใจน่าสนใจ คราวนี้นะครับมาคุยกันเรื่อง resale ต่อว่าที่ผมเปิดใจมากขึ้นเพราะอะไรเนาะเพราะว่า1ครับ ความเป็น out of print เหมือนกับเมื่อกี้แหละก็คือ Arkham Horror ไว้ก็คือแบบเนี่ยอย่างกล่องนี้เหมือนกันมัน out of print นะครับดังนั้นเนี่ย ต้องทำใจครับว่ามันหาไม่ได้แล้วเว้ยราคา resale ต่อให้มันเปลี่ยนไปยังไงถ้าเกิดผมมองว่าคุณรู้สึกว่าคุณสนใจมันควรอยู่ในช่องของคุณมันแบบมันใช่อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันหาไม่ได้แล้วอ่ะคุณก็ต้องยอมรับใช่ไหมอย่างที่1ครับอย่างที่2ก็คือ ถ้าเกมเกมนั้นมันมีความเป็นอากาลิโกมันมีความไม่ขึ้นกับกาลเวลาเนาะก็คือ มันชัดเจนแล้วว่ามันหาไม่ได้แล้วและตอนนี้เนี่ยไม่มีอันอื่นไปแทนที่มันเว้ยนะฮะอย่างเช่น Drizzt เนี่ยสำหรับผมเนี่ยคือนี่มันคือเป็นแคมเปญรวมนะก็คือมันเป็นเหมือนกับเป็นซีรีส์ที่แบบว่าอยากจะมีให้มันแบบเล่นข้ามกล่องได้ใช่ไหมแล้วก็ Drizzt มันก็เป็นตัวละครที่แบบว่า ตัวละครที่อมตะเรารู้สึกว่าเราก็อยากจะมีมันเอาไปเล่นที่นู่นที่นี่อะไรเนี่ยครับก็เลยมองว่าโอเคยอมอันนี้ก็เหมือนกับไอ้นี่ด้วยก็คือ ไม่ว่าจะเป็น Arkham Horror หรือหลายๆเกมเนาะที่มันมีความแบบว่า ไม่รู้ทำไม mechanic เนี่ยเอาไปใส่กับ อันอื่นมันก็ไม่ลงมันก็ไม่ลงล็อกมันก็ไม่อร่อยแล้วมันต้องเป็นของเวอร์ชันนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ยอมเพราะว่ามันหาอันอื่นมาแทนไม่ได้เว้ย แล้วก็อย่างที่สามที่ผมคิดว่าสำคัญมากเลยนะครับก็คือเรื่องของอัตราเงินเฟ้อเว้ย คือผมเข้าใจนะว่าคุณซื้อมาแล้วราคาเดิมหรือว่ามันรับไม่ค่อยได้แล้วหรือบางทีซื้อแพงกว่าราคาหน้ากล่องนะครับแต่ว่าคุณอย่าลืมว่านี่คือราคาเงินเฟ้อเมื่อ10ปีที่แล้วนั่นหมายความมีคนคนหนึ่งเนี่ยเขาซื้อเกมก่อนคุณไปไว้แล้วเขาต้องเอาเงินสดอะ มาแลกมาแช่ไว้ในรูปแบบของบอร์ดเกมครับผ่านเวลามาเนี่ยมันก็ธรรมดาที่ราคาของไอตัวมูลค่ามันควรจะเฟ้อขึ้นมาถูกไหมมันก็ควรจะแพงขึ้นเว้ยอย่างที่หนึ่งนะอย่างที่สองก็คือว่าด้วยความที่เป็นเงินเฟ้อนี่แหละ บางทีราคาป้ายมันเป็นราคาหลอกลวงเว้ยอย่างเช่น Arkham Horror เนี่ยมันเป็นราคาสมัยก่อนอาจจะพันกว่าบาทบางกล่องอาจจะไม่ถึงพันด้วยซ้ำนะครับ แต่ด้วยค่าเงินสมัยนี้ครับคุณไม่มีทางที่จะหาซื้อของข้างในเกมที่มันมีคุณภาพแบบข้างในเนี่ยในราคาเดิมได้เพราะว่าของเนี่ยมันแพงขึ้นเว้ยดังนั้นเวลาคุณซื้อคุณต้องเข้าใจด้วยว่ามันแพงขึ้นจริงแหละแต่คุณนึกภาพว่า ด้วยคุณภาพของของที่ได้อะสมัยนี้คุณหาอย่างนั้นไม่ได้แล้วอย่างเช่น Zombicide ใช่ไหมครับถ้าใครที่ทันแบบว่า Kickstarter รอบแรกแน่นอนว่าคุณคุ้มมากครับเพราะว่า กล่องใช่ไหมมีกล่องหลักของ SG เนี่ยมันก็แค่เท่าไหร่เอง 4,000 กว่าบาท แต่คุณขายตอนนี้คุณขายได้เป็นหมื่นถูกไหมแต่มันไม่มีทางที่จะเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นได้แล้วเพราะว่ามูลค่าของต้นทุนที่เขาจะเอาตังไปสร้าง miniature ให้คุณในตอนนี้เนี่ยมันทะยานฟ้าไปแล้วครับสมัยก่อนเนี่ยโปรเจกต์ Kickstarter All In นี่ก็อยู่ที่ราคาแบบ 8,000 9,000 น่ะสมัยเนี้ยต้องมี 20,000 ถูกไหมเพราะว่าค่าเงินมันเปลี่ยน ความเป็นเงินเฟ้อมันเปลี่ยนครับมันก็เลยทำให้พวกนี้เปลี่ยนไปนะครับ วันนี้ก็หลักๆก็อยากจะเห็นภาพแหละว่า น่าจะเป็นเกมที่เห็นภาพดีที่สุดแล้วก็คือนี่แหละมันเป็นเกมเดิมผ่านเวลามานานแล้วก็ <laughs> มันก็มีการ ปรับราคาที่เปลี่ยนไปเว้ยถามว่าเกมอื่นเป็นอย่างนี้ไหม ถ้าเป็นเกม reprint นะครับถ้าเป็นเกม reprint ของเดิมเงี้ยมันก็ไม่ค่อยจะเปลี่ยนยกเว้น Fantasy Flight ที่ยังกล้าเปลี่ยนเนาะก็คือเกมเดิมนะครับพอปริ้นใหม่กูขึ้นราคาเพราะถือว่าแบบค่าเงินมันเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ปกติจะเป็นอย่างนี้แหละก็คือเป็นเกมเดิมแต่ส่วนใหญ่เกมเดิมเนี่ยมันจะไม่ยืนระยะนานขนาดนี้เว้ยแต่เนี่ยจะเป็นด้วยความติส ของค่ายนะครับแล้วก็ความเป็นอมตะของตัวธีมด้วยทำให้มันยังสามารถที่ยืนระยะแล้วก็ reprint ใหม่ได้เรื่อยๆเว้ยของในกล่องเนี่ยแล้วอีกอย่างที่ประทับใจก็คือ กล่องมันใหญ่ครับกล่องมันใหญ่และทุกกล่องขนาดเท่ากันเว้ยถือว่าเขาเอาใจตรงนี้มากเลยนะนี่คือกล่องไม่เล็กเลยนะบอกเลยหนักนะครับ และทุกกล่องขนาดเท่ากันนั่นหมายความว่ามันสามารถที่จะเรียงอยู่ในเชลฟ์ด้วยกันได้หมดเลยนะครับยกเว้นตัวนี้ที่เป็นตัวกล่องเสริมนะก็จะเล็กนิดนึงแต่ก็โอเคแหละนะครับกว้างยาวเท่าเดิมก็ถือว่าตั้งใจทำมาให้มันแบบเป็นซีรีส์จริงๆเนาะ ก็น่าจะประมาณนี้ครับวันนี้มาคุยให้ฟังคร่าวๆก็เรื่องของ นี่แหละฮะเรื่องของ เรื่องของราคาที่เปลี่ยนไปเนาะแล้วก็อยากจะให้ภาพเพื่อนๆเห็นภาพของมิติต่างๆว่ามันมีมิติหลายอย่างเข้ามาเนาะแต่ว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตามครับผม ขอให้เลือกเกมที่มันตรงกับใจคุณนะครับแล้วก็จริงๆแล้วผมพูดเสมอนะว่า คุณไม่จำเป็นต้องมีเกมเยอะเว้ย คุณต้องรู้สภาพชีวิตของคุณเองถ้าเกิดว่าคุณเล่นแค่เย็นวันศุกร์นะครับเป็น Friday night เล่นกับเพื่อนหรือว่ามีเวลาเล่นวันเสาร์แค่เต็มวันวันเดียวนะวันอาทิตย์ต้องเตรียมจัดบ้านจะไปทำงานวันจันทร์แล้วอะไรเงี้ย คุณอาจจะไม่ต้องการบอร์ดเกมเยอะขนาดนั้นครับคุณอาจจะต้องการบอร์ดเกมแค่1กล่องต่อ3เดือนหรือ4เดือนด้วยซ้ำเนาะคุณเล่นกับในตี้มีหลายมีตี้มี4คนอย่างเงี้ยก็อาจจะปีคุณซื้อแค่กล่องเดียวด้วยซ้ำ ดังนั้นนะครับ ราคาบอร์ดเกมนะครับตรงนี้เนี่ย ถ้ามันยิ่งตอนนี้ด้วยนะก็คือราคามันผมคิดว่าราคามันลงมามากแล้วแล้วคุณเล็งเกมที่มันถูกใจคุณเนี่ยผมคิดว่า มันคุ้มค่ามากๆนะครับ แน่นอนว่าถ้าเกิดว่ามันถูกนะครับแต่ว่าคุณซื้อ เยอะมากนะครับแล้วคุณไม่ได้เล่นกับมันไม่สามารถที่จะแสดงศักยภาพของเกมออกมาได้จริงๆรวมทั้งคุณซื้อผิดเพราะว่าคุณคิดว่ามันถูกแต่มันไม่ตรงกับจริตของคุณเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็ไม่คุ้มค่ามากกว่าเดิมนะครับดังนั้นก็ขอให้ซื้อด้วยสตินะครับช่วงนี้มี <laughs> ช่วงเก็บ ใบเสร็จใช่ไหมลดหย่อนภาษีนะครับก็อาจจะซื้อหนักกันนิดนึงแต่ก็ขอให้ ละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกันว่าราคาถูกแต่คุณต้องซื้อให้มันตรงกับตัวคุณนะครับก็ประมาณนี้ครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่ครับช่วงนี้ก็ กำลังบ้า Dungeons Dragon นะครับพยายามที่จะจัดการ setting เพื่อจะเล่นกับลูกนะ ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าอาจจะเล่าเรื่องของ Arkham Horror Second Edition ให้ฟังว่ามันเป็นยังไงในการซื้อ resale ครั้งแรกนะประสบการณ์ชีวิต ซื้อแบบ แพงครั้งแรกแต่ก็ happy ว่ะพอได้มานะครับก็ประมาณนี้ครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ